สวัสดีครับมาพบกันกับ episode 7 นะครับผม 17 กรกฎาคมจนถึงประมาณ 17 สิงหาทำนายในช่วงนี้นะครับ episode ที่ 7 ตอนที่ 2 ของเรานะครับก็ยังคงเป็น What Happened to Monday นะครับเป็นคนที่ 2 นะครับลูกคนที่ 2 นะครับ ตกใจอะไรไหมครับหนังหน้าเดิมครับผมหนังหน้านี้แหละครับใช้ไป 7 วันเลยครับผมนะครับไม่ต้องเปลี่ยนครับนางแบบเราสวยอยู่แล้วนะครับขอบคุณครับนะอ่ะมาดูกันเลยครับผมว่าคนลัคนาราศีเมษในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราลากดาวมาวางตั้งมาวางเรียงกันเอาไว้เลยดีกว่านะครับว่าในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร นางเอกเรามี7 character ไงถ้าคุณได้ดูหนัง ช่องนี้เรื่องนี้นะครับคุณจะรู้เลยโอ้โหมันมากจริงๆใครยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้นะรีบๆไปดูกันนะครับผม แล้ววันที่ไปอยู่ตรงไหนนะเนี่ยอยู่นี่ครับเอาออกไปก่อนโอเค นะลัคนาราศี พิจิกไปแล้วใช่ไหมครับผมอันนี้ก็ต้องเป็นลัคนาราศีเมษครับผมเห็นไหมพอเห็นหน้านี้ปุ๊บคุณก็จะมึนผมก็จะมึนเหมือนกันเพราะเขาเป็นแฝด7ไง <laughs> เดี๋ยวมันจะมึนมากกว่านี้อีกเดี๋ยวดูอ้าวนะ ลัคนาราศีนี่ทำคลิปตลกหรือทำคลิปดูดวงครับผมครับลัคนาราศีเมษนะครับผมช่วงนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายใช่ไหมครับย้ายเข้ามาเป็นอะไรครับย้ายเข้ามาเป็นมหาจักร ย้ายเข้ามาเป็นมหาจักรมหาจักรเนี่ยมันแปลว่าความเป็นคนเจ้าอารมณ์นะครับอารมณ์อาจจะปรวนแปรอาจจะมีการไว้เนื้อไว้ตัวบ้างนะครับแต่เขาก็รักบ้านรักครอบครัวมีความเห็นอกเห็นใจแล้วก็สงสารผู้อื่นนะครับมีความซื่อสัตย์มีความที่แบบว่าสำคัญที่สุดเลยคือความเป็นผู้นำเพราะนั้นดาวอาทิตย์เองเนี่ยเขาย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนนี้ครับเรือนของพันธุพันธุก็แปลว่าบ้านอยู่ละนะเพราะนั้นเขาก็ต้องเป็นช้างเท้าหน้านะครับคนลัคนาราศีเมษเองคุณมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของพันธุเรือนบ้านเรือนขวนขวายนะครับแล้วมีตำแหน่งเป็นถึงมหาจักรด้วยนะครับในช่วงเวลาของ 17 กรกฎาคมจนถึงประมาณ 17 สิงหานี้นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณก็ต้องเป็นช้างเท้าหน้านะครับทำงานรับผิดชอบดูแล ควบคุมเป็นผู้นำในบ้านนั่นเองนะครับแปลง่ายๆเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาแปลความในความรู้สึกเนาะของคนลัคนาราศีเมษในช่วงนี้เอ๊ะ ดาวในช่วงนี้มันเป็นยังไงอ๋อดาวในช่วงนี้มันเป็นมหาจักรมหาจักรในเรือนพันธุนะครับเพราะนั้นคุณต้องรับบทเป็นผู้นำ เป็นผู้นำในครอบครัว เอ๊ะแล้วถ้าเราไปดูดวงเมืองล่ะ ดวงเมืองมันก็คือราศีเมษเหมือนกัน ดวงเมืองมันก็คือราศีเมษเหมือนกันเพราะนั้น เอ๊ะ เขามีอภิปรายกันทำไมเขามาอภิปรายตอนนี้ มันน่าคิดเหมือนกันเนาะ เนาะเราทำคลิปไปเราก็ไม่ได้อะไรเนาะแต่ เนาะ ทำไมมาอธิบายตอนนี้อ๋อแล้วจะรอดไหมครับเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นะ <laughs> ช่างเขานะครับดาวอาทิตย์เองย้ายก็มาอยู่ในเรือนของพันธุเป็นเรื่องของบ้านนะครับเพราะนั้นคุณเองต้องเป็นช้างเท้าหน้าเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้นำละอันที่หนึ่งอันที่สองคือเรื่องของความขวนขวายความขวนขวายของดาวอาทิตย์ล่ะแปลว่าอะไรครับคุณต้องขวนขวายหาในเรื่องของการงานเนาะเป็นผู้นำคุณก็ต้อง ทำไงอ่ะคุณก็ต้องปกครองบ้านเมืองของคุณคุณก็ต้องปกครองบ้านของคุณคุณก็ต้องทำมาหากินคุณก็ต้องแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างถูกไหมเพราะนั้นคุณก็ต้องอยากได้งาน ใช่ไหมครับเนี่ยตีความง่ายๆเลยตีความง่ายๆเลยพันธุแปลว่าขวนขวายถูกไหมครับแปลว่าบ้านแปลว่าขวนขวายเข้ามาเป็นมหาจักรแปลว่ามีอำนาจเพราะนั้นหนึ่งคือมีอำนาจมีอำนาจแล้วใช้ยังไงใช้อำนาจให้เป็นปกครองคนในบ้านให้เป็นปกครองประเทศให้เป็น เนาะประมาณนั้นเนาะหรือถ้าปกครองไม่ได้ก็ต้องขวนขวายพยายามหาสิ่งดีๆให้กับคนในบ้านให้ได้นะครับนี่คือวิธีการทำงานของดาวอาทิตย์มหาจักรนะซื่อสัตย์รักบ้านรักครอบครัวของตัวเองอยู่กับดาวพุธล่ะดาวพุธแปลว่าอะไรการเจรจาการค้าขายการสื่อสารคุณเองก็ต้องมีเรื่องของการเจรจากับคนในบ้านถูกไหมครับมีการสื่อสารกับคนในบ้าน14เองเป็นเรื่องของคู่สัญญาเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงเพราะนั้นขวนขวายหาข้อสัญญาข้อตกลงนั่นเองนะครับแล้วเล็งไปหาใครครับเล็งไปหา7ในกรรมะแม้ว่ามันจะเหน็ดแม้ว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหนฉันก็ต้องเอามาเป็น17คู่ธาตุไฟเป็น47คุยเรื่องของผลประโยชน์เพราะนั้นคนลัคนาราศีเมษครับดวงเมืองดวงโลกตอนนี้การปกครอง นะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยจริงๆเพราะนั้นคนลัคนาราศีเมษครับตอนนี้คุณต้องขวนขวายคุณต้องแสดง power ความเป็นผู้นำของตัวคุณเองละในช่วงนี้นะครับดาวพุธคือการเจรจาการค้าขายขายบ้านขายที่ดินทำสัญญาเจรจาเกี่ยวกับบ้านและที่ดินได้ไหมได้นะครับประมาณนี้ศุกร์อยู่ในเรือนของสะชะละ เป็นเรื่องของคนรอบข้างรักบ้านรักเพื่อนพ้องรักคนรอบข้างคนรอบข้างรักตัวคุณเพื่อแผ่ความรักให้กับตัวคุณเองนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ดาวที่สำคัญของคนลัคนาราศีเมษเองเนี่ยช่วงนี้อะไรรู้ไหมครับราหูไงครับราหูเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามานะครับราหูเองเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามาในช่วงไหนเอ่ยเดี๋ยวขอนางแบบเราออกไปนิดนึงนะครับผมไม่ดีอยู่ก็ดีอยู่ก็สวยดีเนาะ ราหูเราย้ายเข้ามา30 มีนาจนปี65จนถึงประมาณ17 ตุลาปี66เลยถูกไหมครับราหูย้ายเข้ามา เมื่อราหูย้ายเข้ามาทับคนลัคนาราศีเมษเนี่ยคนลัคนาราศีเมษต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เนาะต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการเคลื่อนไหวเป็นต้องมีการเคลื่อนที่เพราะว่าราหูเองเนี่ยเป็นเรื่องของธาตุลม ธาตุลมย้ายเข้ามาในเรือนอังคารอังคารก็เป็นธาตุลมอังคารก็มาอยู่รวมกันเป็นคู่ธาตุลมใช่ไหมครับเพราะนั้นไวไหมล่ะครับไวแน่นอนรวดเร็วทันใจไวแน่นอนแล้วโยกเข้าไปหาดาวศุกร์อีกเป็นก๊กโจร3 6 7 8มี3ตัวละ3 6กับ8เพราะฉะนั้นเป็นก๊กโจรที่รวดเร็วทันใจทำอะไรรวดเร็วทันใจคนลัคนาราศีเมษไม่ต้องไปสั่งไม่ต้องอะไรเลยเขาทำจุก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 ทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเองนะครับราหูเองเนี่ยมีนวางตอนนี้นะซอยย่อยมาอยู่ตรงนี้อยู่ในเรือนอริ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเคลื่อนไหวเร็วเกินไปก็ไม่ดีละโอ้ยปวดไหล่ปวดหลัง อะไรประมาณนี้ได้ไหมเพราะฉะนั้นต้องระวังวุ่นวายเกินไปดีไหมก็ไม่ดีเพราะว่าราหูแปลว่าอะไรครับราหูแปลว่าแปะแหวะแหกเนาะตอนนี้การแปะแหวะแหกดีไหมก็ไม่ดีละเพราะตอนนี้กำลังอธิบายอยู่ใช่ไหมครับ เนาะตอนนี้กำลังจะทำตัวเป็นผู้นำอยู่ใช่ไหม กำลังจะต่อรองอยู่ใช่ไหมกำลังที่จะคุยเรื่องของผลประโยชน์ตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราจะแปลกแหวกแหกมากเกินไปมันก็ไม่ดี จริงป่ะเพราะฉะนั้นความเป็นราหูคุณก็ต้องทำราหูให้มันดูแบบ smooth ตีนิดหนึ่งนะครับราหูตอนนี้มีนวางอยู่ในเรือนของอริเราจะไปวุ่นวายเราจะไปเดินทางอะไรมากมายก็ไม่ดีเนาะคนจะซื้อรถล่ะคนจะซื้อรถเปลี่ยนรถช่วงนี้ดีไหมราหูมีนวางในช่วงนี้เป็นอริไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่าเพิ่งไปซื้อนะครับดาวอังคารอยู่ด้วยกันเป็นคู่ธาตุลมจริงแต่ว่ามันมีนวางไงมันมีนวางไปอยู่ในเรือนของอริไงครับเพราะนั้นก็เปลี่ยนช่วงอื่นก็ได้ถูกไหมครับประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นราหูอย่าวุ่นวายอย่าอะไรมากจนเกินไปทำแต่เพียงพอดีนะครับประมาณนี้เนาะคนมีราหูทับเนี่ยเขาก็บอกว่างานกลางคืนอยู่กลางคืนอยู่ดึกๆได้ประมาณนี้หรือมีเรื่องของการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่งานโลจิสติกได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออารมณ์ของคนลัคนาราศีเมษนะครับมีดาวศุกร์อยู่ในสัตว์ชาเมื่อกี้บอกละเนาะเรื่องของคนรอบข้างมี68อยู่ก็คือมัวเมาลุ่มหลงนะครับมีมนุษย์อยู่ในเรือนของกดุมภะคิดมากคิดเยอะแล้วมันจะอยู่ในนวางไหนเอ่ย มนุษย์ยูมาอยู่ในนวางของกัมมะเนาะคิดเรื่องเก่าๆคิดเรื่องของการงานเพราะมนุษย์ยูคุณก็มามนจนถึงประมาณ1ธันวานะครับเพราะฉะนั้นคุณก็มีการวางแผนวางงานเกี่ยวกับงานเก่าๆงานอะไรเก่าๆก็หยิบขึ้นมาทำเนาะแต่ถ้าสมมุติว่ามันทำเสร็จแล้วมันก็เสร็จไปแต่ถ้ามันไม่เสร็จก็ปล่อยวางอย่าไปอะไรกับมันมากนะครับอย่าไปคิดเยอะคิดมากกับมันไม่งั้นมนุษย์ยูมนมันก็จะทำงานตามชื่อของมันเองนะพฤหัสล่ะพฤหัสเป็นดาวใหญ่หนึ่งดวงที่เสียเลยปีนี้นะครับ8 เมษายนจนถึงประมาณ19 เมษายนปี66เลยเขาเป็นวินาศเนาะเป็นเกษตรบดีด้วยเขาก็เสียนะครับเขาก็เสียในเรือนวินาศเลยเพราะนั้นต้องระวังสุขภาพของตัวเองไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจเส้นสมองเนาะหรือว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ในบ้านความเจ็บป่วยของผู้ใหญ่ในบ้านแล้วตอนนี้พฤหัส มีนวางอยู่ไหนครับ เนี่ยเรือนมรณะนะครับเพราะนั้นต้องระวังเลยในเรื่องของ ปัญหาสุขภาพของผู้ใหญ่ปัญหาสุขภาพของตัวเองนะครับตรงนี้ช่วงนี้ต้องระวังเลยนะครับอันนี้คือ recommend เลยให้ระวังไว้ดีๆดูแลดีๆนะครับคนลัคนาราศีเมษเป็นไหมครับช่วงนี้คนในบ้านป่วยเนาะผู้ใหญ่ในบ้านป่วยนะครับไม่ก็ตัวเองป่วยนะครับเพราะพฤหัสคุณอยู่วินาศแล้วมีนวางอยู่ในเรือน มรณะนะครับประมาณนี้เนาะดาวเสาร์ล่ะครับดาวเสาร์คือเรื่องของ โทษทุกข์เรื่องของการ หวาดระแวงเรื่องของความไว้ใจได้ไหมเรื่องของความรอบคอบได้ไหมได้ตีความได้ทั้งสองด้านนะครับดาวเสาร์ไปมีนวางอยู่ไหนมามีนวางอยู่ในเรือนนี้อยู่ในเรือนปุตตะและบริวารปุตตะและพันธุนะครับเพราะฉะนั้นเสาร์เองคุณก็ทำงานหนักทำงานเหนื่อยเพื่ออะไรเพื่อบริวารเพื่อบ้านของคุณเองถือว่าเสาร์เป็นเกษตรบดีไม่เสียหายอะไรนะครับเกตล่ะเกตลาภะช่วงนี้อาจจะมีลาภผลเกตเป็นถึงมหาอุดด้วยมีลาภเข้ามาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้มีลาภเข้ามาเรื่อยๆมีการไปทำบุญตักบาตรไปไหว้พระอะไรประมาณนี้มีเรื่องปุบปับทันทีทันใดได้ไหมมีแบบว่าอยากจะไปนู่นอยากไปนี่ก็ไปใช่ไหมใช่นะครับประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือดวงของคนลัคนาราศีเมษในช่วงนี้นะครับเคลื่อนไหวเร็วทำอะไรเร็วเนาะอยากจะแบบว่าเป็นผู้คือไม่ได้อยากหรอกบางทีก็บอกว่าคำว่าไม่ได้อยากหรอกแต่ว่าคุณต้องใช้ดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาจักรเนี่ยให้เป็นนะครับคุณต้องใช้ดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาจักรเนี่ยทำงานให้เป็นคุณจะต้องเหมือนกับเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นช้างเท้าหน้านะครับแล้วก็ทำการเจรจาต่อรองเนาะด้วยความหนักหน่วง หนักเอาเบาสู้นะครับแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพเพราะดาวพฤหัสคุณอยู่วินาศและมีนวางอยู่ในเรือนของมรณะนะครับประมาณนี้นะนี่คือดวงในช่วงนี้ของคนลัคนาราศีเมษในเฟสที่1นะครับในเฟสที่1นะครับแล้วเราก็ไปดูกันในเฟสที่2นะครับผมในเฟสที่2จะเป็นอย่างไรบ้าง ในเฟสที่2นะเราก็บอกว่าในเฟสที่2เองเนี่ยมีดาวพุธย้าย28กรกฎาคมจนถึงประมาณ20สิงหาย้ายเสริฐนะครับย้ายเสริฐรวดเร็วนะครับเป็นมหาจักรอุจจาวิราชและราชาโชคนะครับทั้ง3ตำแหน่งก็คือเรื่องของการวางแผนเรื่องของการวางตัวเรื่องของคำพูดเรื่องของการเจรจาเรื่องของการค้าขายถูกไหมครับดาวพุธเองที่บอกว่าเป็นมหาจักรเนี่ยก็คือมันก็คือมหาจักรในคำพูดคำพูดคุณต้องหนักแน่นพูดอะไรคำไหนคำนั้นพูดกับใครครับพูดกับบริวาร ดาวพุธเองไปอยู่ในเรือนของปุตตะเนี่ยคุณเองอาจจะพูดน้อย พูดน้อยลงหรือจะแปลว่าคุณเองเนี่ยพูดกับบริวารใช้อำนาจกับบริวาร มันก็สัมพันธ์กับที่เป็นดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาจักรอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับมหาจักรอยู่ในบ้านเสร็จแล้วบริวารล่ะคุณก็ต้องใช้คำพูดคำสั่งประมาณนั้นเนาะเป็นอุจจาวิราชแปลว่าอะไรครับเป็นอุจจาวิราชเขาก็บอกว่าฉลาดเอาตัวรอดทำมาหากินเก่ง นะประมาณนี้มีราชาโชคก็ได้โชคจากคำพูดของคุณนะครับถือว่าดาวพุธที่ย้ายมาไม่ได้เสียหายอะไรเนาะการพูดการเจรจาก็ถือว่าเป็นศิลปะของการใช้คำพูดนั่นเองนะครับถือว่าดาวพุธที่ย้ายไม่เสียหายนะครับก็ใช้คำพูดของคุณให้เป็นนะแล้วก็มาในช่วงที่3ดาวเล็กๆจะแปลง่ายนะครับก็มาเป็นเรื่องของศุกร์ดาวศุกร์ดาวศุกร์8สิงหาจนถึงประมาณ2กันยาย้ายเข้ามาเป็นราชาโชคนะครับโชคในเรื่องของความรักอาจจะแบบว่างานศิลปะเป็นคนที่แบบพิถีพิถันเป็นคนที่แบบใครเห็นใครชอบมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนู่นนี่นั่นนะครับย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของพันธุเนาะก็ถือว่าคุณเองเนี่ย ถ้าถามว่าพันธุเนี่ยมันแปลว่าขวนขวายคุณเองขวนขวายหาการเงินและความรักตีความง่ายๆเลย ใช่ไหมอาทิตย์มาละมีมหาจักรมีอำนาจละพุธฉันใช้คำพูดในการที่จะเจรจากับลูกน้องละเสร็จแล้วศุกร์ล่ะศุกร์ก็ย้ายเข้ามาเป็นราชาโชค เป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นโชคจากการ ที่คุณแสวงหานะครับแต่จะแสวงหาเจอหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งเนาะศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของพันธุมีเงินเข้ามาเป็นราชาโชคในบ้านแสดงว่าเราอาจจะขายที่ได้ ทำมาค้าขายเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายแล้วเจริญดีก็เลยได้ดาวศุกร์เป็นราชาโชคเข้ามาในช่วงนี้นะครับได้ความรักเหมือนกันแต่ถ้าแปลความอีกอันนึงแบบว่าดูแบบขี้เหร่ขี้เหร่นิดหนึ่งอาจจะบอกว่า พันธุแปลว่าขวนขวายฉันขวนขวายหาเงินฉันขวนขวายหาความรักฉันแบบว่า16คือหูเบา เนาะเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของความหูเบาด้วยเนาะบางทีเขาบอกว่าเนี่ยอยากจะเจรจาค้าขายอยาก จะหางานใหม่อยากจะได้เงินเข้ามาแต่ไปแบบเบาไปหูเบาไปฟังคนนู้นคนนี้ไงมันก็เลยกลายเป็น6-7 เสียเงินได้อยู่เหมือนกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ต้องระวังดาวมันมี2ด้านนะดาวมันมี2ด้านต้องระวังตรงนี้ด้วย6-7มันเสียเงินได้มันก็เสียความรักได้ด้วยเพราะว่าความหูเบาไง เพราะนั้น ต้องระวังให้ดีดาวมันจับคู่กันแล้ว607ด้วยใช่ไหมครับแล้วเล็งมาหา6075ด้วยแม้ว่าจะมี1ฮะมันโยกไปโยกมาแบบนี้มันก็ออกอาการได้เหมือนกันนะว่าฉันขวนขวายหาความรักเอ้ยฉันขวนขวายหาเงินเสร็จแล้วฉันไปแบบว่าไปเชื่อคนง่ายหูเบาเป็น16ฉันก็เลยสูญเสียเงิน เป็นเกิดความบาดหมางขึ้นได้เพราะฉะนั้นดาวแปลความหมายได้นะครับหลายๆด้านด้วยกันแต่ถ้าสมมติว่าแปลความหมายของดาวศุกร์ดวงเดียวศุกร์ราชาโชคในพันธุถือว่าดีถือว่ามีเงินเข้าบ้านมีเงินเข้าบ้านแต่คุณจะจัดสรรเรื่องเงินอย่างไรมีความรักเข้ามา แต่คุณจะจัดสรรอย่างไรนั่นเองนะครับแล้วก็ไปต่อในช่วงที่ 4 กันในช่วงที่ 4 นั้นก็คือดาวที่จะย้ายอีก 2 ดวงด้วยกันนั่นก็คือดาวอะไรครับดาวอังคารย้ายเนาะเป็นช่วงของเดือนราชาโชคอย่างที่บอกครับผมว่าศุกร์ก็ราชาโชคพุธก็ราชาโชคอังคารก็มาราชาโชคกับปะเนาะแต่ว่าอังคารปะเนี่ยเขาบอกโดนเบียดเบียนนะแต่ ดาวอังคารราชาโชคเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของการที่ทำน้อยได้มากเนาะแล้วอยู่ดีๆก็มีคนเอามาให้อะไรประมาณนี้อาจจะมีคนเอาเงินมาให้คุณได้ไหมได้เหมือนกันนะอังคารแต่ว่าอังคารเนี่ยมันแปลว่าความกล้าความขยันใช่ไหมครับมันแปลว่าความกล้าความขยันยังไงเนี่ยมันเป็นการยืนพื้นอยู่แล้วว่าคนเรา ถ้าอังคารมันไม่หายใจมันไม่กล้ามันไม่ขยันมันก็ไม่ได้อะไรมาหรอกเนาะบางทีอยู่เฉยๆบางทีเราบอกโอ๊ยมันคือแบบว่าคนจะต้องเอาอะไรมาให้บางทีมันก็ไม่เสมอไปอ่ะเราก็ต้องกล้าเราก็ต้องขยันเราก็ต้องพยายามวางแผนเราก็ต้องเคลื่อนไหวเพื่อที่ให้ได้มาถูกไหมครับสุขอังคารสุขปากหวานอังคารรับเอานะครับเพราะนั้นมันก็เป็นคู่มิตรกันนะครับคนลัคนาราศีเมษช่วงนี้ก็เลยขยันหาเงิน ขยันหาเงินขยันที่จะทำนู่นทำนี่เนาะอังคารดีเป็นถึงราชาโชคแต่ก็ปะเนาะขยันหาเงินบางทีทำน้อยก็ได้มากแต่ทำบางทีทำไปแล้วก็เหมือนกับโดนเบียดเบียนไม่เป็นไรนะ30นะทำเพื่อคนอื่นเขาก็คิดซะว่าทำบุญไปเนาะได้ในส่วนที่บางส่วนเข้ามาเราก็พึงพอใจละอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็1ก็คือการปกครองถูกไหมการปกครองมันก็ต้องมีการต้องเสียเรื่องนู่นนี่นั่นบ้างถูกไหมต้องมีการลงทุนถูกปะศุกร์ราชาโชคนะเข้ามาพุธราชาโชคอีกมหาจักรอุจจาวิราชปุตตะใช่ไหม7เป็นเกษตรบดีใช่ไหม5เป็นเกษตรบดีอันเหมือนเดิมนะเป็นวินาศระวังสุขภาพนั่นเองแล้วก็เกตย้ายเข้ามากับมะไอเดียสร้างสรรค์อาจจะเกิดความปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกิดขึ้นได้ทีนี้พอเกตย้ายเข้ามามันก็มา catalyze ไอตัว57นี้ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับมา catalyze ตัว57นี้ได้เหมือนกันเพราะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของความที่แบบว่าเฮ้ยสูญเสียเงินเรื่องของสุขภาพเรื่องของแบบ1675อย่างเงี้ยได้อยู่นะ เกตเข้ามาตัวเดียวเนี่ยคือไอเดียสร้างสรรค์หรือปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแต่เกตเนี่ยเข้าไปกระตุ้น7ใช่ไหมให้เกิดความหวาดระแวงให้เกิดความที่แบบบาดหมางกับ57ได้ไหมเกิดความสูญเสียกับ67เสียเงินง่ายเสียเงินเร็วได้ไหมได้เพราะนั้นการที่เกตย้ายเข้ามาไม่ใช่ว่ามีความหมายดีอย่างเดียวมีความหมายในเรื่องของการกระตุ้นด้วยในเรื่องของความบาดหมางและการสูญเสียเงินสูญเสียความรักได้ด้วยนะครับเพราะนั้นคนลัคนาราศีเมษในช่วงนี้จริงๆเนี่ยถือว่าดาวที่ย้ายมาดีนะ ดาวที่ย้ายมาดีนะแต่ว่าคือดาวยืนพื้นที่เสียเนี่ยมันคือดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนวินาศนั่นแหละนะครับที่ไม่ดีในเรื่องของสุขภาพพอสุขภาพมันไม่ดี มันก็เสียโอกาสต่างๆนานาจริงไหมแม้ว่าเราจะขยันบางทีขยันมากจนเกินไปแต่อีสังขารมันไม่ให้อ่ะจริงไหมครับนะประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะนี่คือของลัคนาราศีเมษครับในช่วงนี้นะครับก็ยังไงไปทำบุญเกี่ยวกับดาวพฤหัสหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าพฤหัสคุณมีนวางอยู่ในเรือนมรณะเน้นตัวเดียวเลยนะไปดูไพ่กันไพ่ทศกัณฐ์นะครับเรื่องการงานการงานเขาบอกว่าคู่บ้านคู่เมืองนะคู่บ้านคู่เมืองแปลว่าอะไรก็ คู่บ้านคู่เมืองก็เหมือนกับอาทิตย์อยู่ในเรือนของพันธุจริงๆอ่ะใช่ป่ะก็คือการปกครองนั่นแหละคู่บ้านคู่เมืองอะไรที่มันคู่บ้านคู่เมืองอะไรที่แบบต้องทำอะไรที่แบบโอ้โหมันไม่ต้องแปลคำว่าคู่บ้านคู่เมืองจะแปลว่าอะไรดีอ่ะแปลว่านั่นน่ะควรค่าแก่การทำงานของคุณแล้วแหละเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะในเรื่องของการงานนะครับการเงินล่ะครับการเงินเจ็บไข้ได้ป่วย นะการเงินเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยการสูญเสียในเรื่องของการเงินเสียเงินในเรื่องอะไรเสียเงินในเรื่องของสุขภาพนั่นแหละนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ความรักล่ะครับ วันนี้เราเจอกันแล้วยังบอกแค่ต้องจำจากลา คนที่เต้าตามหาเป็นยังคือบอก สมใจ ให้ของขาอีกกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไหร่ ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ โอ้ยังได้ไพ่ใบนี้มาต่ออีกอะเนาะยังให้ร้องต่ออีกอะนะครับเพราะนั้น <laughs> ไปความรักก็ยังเป็นเนาะนาคีเหมือนลัคนาราศีพิจิกเลยอ่ะเขาให้ผมร้องต่อนะครับคุณ เนาะเขาจะเลิกดูคลิปก็เพราะอย่างนี้ครับคุณร้องเพลงอะนะครับไม่เป็นไรคลิปนี้ไม่มีคนดูผมก็จะร้องอ่ะเนาะ <laughs> เขาร้องให้จบเดี๋ยวนะเดี๋ยวลัคนาราศีที่3ขอให้จบเลยนะอ่ะความรักเป็นนาคีนะเรื่องของสุขภาพการงานการเงินความรักสุขภาพล่ะครับสุขภาพเขาบอกว่าเป็นนาฬิกาทรายบางสิ่งบางอย่างมันสูญเสียไปแล้วมันกลับมาไม่ได้นะจ๊ะ นาฬิกาทรายคุณจะไปวนกลับมาได้ไหมไม่ได้นะมันหายไปแล้วเนาะเนี่ยมันเศร้าแล้วมันจะมาดีหรือว่าคุณจะวนกลับมาเอ๊ะหรือว่ามันสามารถที่จะกลับมาได้ในแง่ของนาฬิกาทรายคุณสามารถที่จะตั้งกลับมาได้ถูกไหมครับในเรื่องของสุขภาพถ้าคุณตั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าตั้งนาฬิกาทรายให้เป็นใช่ปะ รวยก็คือรวยดีก็คือดีสุขภาพดีก็คือดีถ้าเราตั้งต้นดีแต่ถ้าเราตั้งต้นแย่สุขภาพคุณก็แย่นะครับเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของคุณด้วยสิ่งที่หายไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับคืนมาได้แม้ว่ามันจะเป็นนาฬิกาทรายคุณจะวนไปวนมาแต่อะไรคุณมีอันเดียวนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณปรารถนาครับสิ่งที่คุณปรารถนาอ้าวอธิษฐานครับ1 2 3ออกมาเป็นผ่อนคลายครับผม เป็นผ่อนคลายทศกัณฐ์ถือขวดซองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณปรารถนาเขาบอกว่า ก็ ผ่อนบ้างก็ดีเนาะสิ่งที่คุณปรารถนาอาจจะไม่ได้สมหวังตามที่คุณต้องการนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันมี limit ของมันบางทีเราแบบว่าไปปรารถนาแบบเครียดกับมันเนาะผ่อนคลายบ้างหนากับชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นคงได้เจอกันในเพลงที่3 <laughs> นี่มันช่องอะไรครับเนี่ยช่องนี้แหละครับนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมเพลงข้างกำแพงวัดนะครับสวัสดีครับ